หรอ ดูน่าสนุกดีนะ หรอ ดูน่าสนุกดีนะ หรอ ดูน่าสนุก
のもとにも帰れない僕を見つけ出してくれた、救い出してくれた、忘れることない君の笑顔。
สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้แค่จะมาจะมาเห็นเยอะ <laughs> ไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม คือพี่แบบไปเที่ยวมาก็เลยมีคนแบบมาแนะนำว่าแบบให้พี่ลองเป็นคนเย็นชาดู <laughs> ก็น่ารักดี <laughs> ไม่ ก็ไม่รู้เฉยเก้าอี้เหรอเออนั่นแหละคือไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นแล้วแบบป้าเห็นป้าก็เลยบอกว่าให้ลองเป็นยูนิคอร์น <laughs> พอพอพอเมื่อกี้มันเป็นแบบฝันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบเดินไปกินยาแล้วรู้สึกว่าพอกินปุ๊บอะเราก็แบบ เป็นแม่มดไปเลย คือยาไม่ค่อยอร่อยมากฉันต้องปรุงเอง อืมจริงๆโอเคเปลี่ยนเรื่องดีกว่าคือ คือพี่ก็ ก็ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นหรอกนะคือพี่ก็เป็นยูนิคอร์น <laughs> เออแล้วก็อีกเรื่องนึงอยากจะเมาส์เหมือนกันคือช่วงนี้มีคนบอกเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นอะไร ฉันเป็นยมทูตมาโดยตลอด <laughs> วิญญาณของแกฉันขอเถอะนะฮะ ขอยี่สิบได้ไหม เออแล้วก็มีคนถามว่าแบบเหงามากเลยพี่ก็เลยแนะนำว่าให้เราอะลองเล่นเป็นซาตานดูแบบ น่าจะอร่อยอะเลือด ใช่ไปดูแนโนได้นะ ทำอะไรกันหรอดูน่าสนุกดีนะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นซาตรงซาตานเนี่ยไม่ค่อยสนุกให้เป็นอันนี้เป็นอันนี้ดีกว่าพี่ว่า เราลองมาเป็นคนไร้หัวใจกันดีกว่า คือ คิดหรอว่า จะรักอะ <laughs> ไม่มีทาง
รื่องแหละเดี๋ยวเราไว้เราไว้คุย
นายเหมือนกบหินเหล็กไฟเลยอะ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งไปแย่งซีนเลยนะเดี๋ยว <laughs> อ่า
โอเคค่ะคุณยุ่นโอเคค่ะ
นะก็หลักๆของเราก็